พร้อมลงถนนเหมือนกันครับ เพราะข่าวนี้มันทำไมเราต้องอดทนกับครอบครัวหรือนามสกุลนี้ทั้งชีวิต กูไม่ใช่เป็นบ่าวรับใช้มึง กูเกิดมามีชีวิตเป็นหนึ่งมีดวงวิญญาณเดียวเหมือนกับมึงเหมือนกัน ดาราตกกระป๋องผมไม่ใช่ดาราตกกระป๋องนะครับ ผมยังมีกระป๋องอยู่นะ แล้วก็ผมมีอะไรมากมายมากกว่าเป็นดาราตกกระป๋องนะทำไมอ่ะคุณเป็นเสื้อแดงจัดหรือว่าคุณรักครอบครัวชินวัตรเหรอครับ ก็ขอให้คุณไปอยู่เขมรนะครับ พวกประเทศไทยก็ไม่ต้องการคนอย่างมึงนะครับ ใส่หัวไปครับ ไปเลยถ้าไม่รักชาติอ่ะไปเอาการเมืองด้วยไปเลียกับไปคานเข้าใจโลกมีสองขั้วกูเป็นดาราก็ไม่มีใครชอบกูอยู่แล้วคนชอบกูก็ชอบ คนชอบเป็นร้อยคนเกลียดเป็นล้านกูเข้าใจเหรียญมีสองด้านแล้วเป็นอะไรอ่ะกูก็มีปากเหมือนมึงอ่ะกูไม่ได้เหรอไปจี้จุดแต่มังไอหัวลิ้นจี่เอ้ยครบสวัสดีครับทุกคนขอบคุณนะครับสนุกสนุกนะฮะเราพูดคุยกันจริงไม่ได้มีความเครียดเลยครับ แต่ว่าบางคนเขาก็จะโอ๊ยขอบคุณมากจุดพลุให้เลยเหรอพูดเรื่องนี้ นายกขายชาติทีทุกคนจุดพลุให้บีมเลย universe ก็มาอะไรก็มา